มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ทุ่งค่ะ เราจะไปจับปลานะคะ จับกุ้งจับหอยกันค่ะ ดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะไปที่ทุ่งกันนะคะ ตามมาตามมา สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะนักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาเกษตรเคมีค่ะ วันนี้นะคะ รายการพาไปดู เราจะพาไปดูการตกปลาค่ะ เพื่อจะไปทำกับข้าวกินกันนะคะ ก็คือเป็นการแปรรูปนะคะ วัตถุดิบของการประมงอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยค่ะ มีนี่มาด้วยค่ะข้อง ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ที่เราจะมาจับปลากันนะคะ อุปกรณ์สำหรับวันนี้มีเยอะแยะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูวิธีการจับปลาในการ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่
ในการประกอบอาหารนะคะ ตามมาค่ะ
กำลังลงไปหากุ้งในบ่อน้ำค่ะ
โดยการนี่คือรู้สึกเนาะ โดยการใช้แซะนะคะ
มันก็แค่มาไม่จับ
ค่ะตอนนี้นะคะ คุณลุงเขาก็กำลังช้อนกุ้งให้เราอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กุ้งมาแล้วนะคะ เป็นกุ้งฝอยตัวเล็กๆค่ะ ได้มาอีกแล้วนะคะล็อตหนึ่งค่ะ
ข้างล่างล่างอ่ะจิน มันติดอยู่น่ะ โอ้ยมันเยอะมากเลยเนาะ
มันตัวใหญ่อ่ะ
นี่นะคะ เป็นกรรมวิธีทอดแหค่ะ
ถ้าถ้าถอดนะสุเขาห้ามไปทั้งตัวเลย
ก่อนพ่อคะพ่อหนู
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
โอ้ ตอนนี้เราก็ได้ปลา ตายแล้วเหรอ โอเค พูดได้ไหน
ทางขี้ปูมันคล้อง มีหลายตัวอยู่ป่ะ
เหมือนปลาดุกแอะ
โอ้ เดี๋ยว
อย่าดิ้นมาลูก
จับจับไม่เป็นอ่ะ
อย่าสลิดลูก
ตอนนี้นะคะ สมาชิกของเราหนึ่งคน เป็นผู้เสียสละค่ะ จะทำการทอดแหค่ะ
แล้วปล่อยหมดเลยเหรอ
เหลือขายได้เหรอ ถ้าถ้าแหตกลงไป
ครั้งแรกไม่เป็นไร
นี่คือการทอดแหครั้งแรกของสมาชิกเรานะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นปลาที่เราจะนำมาปรุงอาหารกันนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเอามันมาขอดเกล็ดกันนะคะ เมื่อบ้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผ่าเอาขี้มันออกนะคะ
ก็หลังจากเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้เราก็จะมาทำปลาสามรสกันนะคะ ก็อุปกรณ์เราก็จะมีก็คือสำคัญเลยนะคะ ก็มีปลา ปลานี่นะคะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ มีพริกหวานค่ะ มี มะเขือเทศนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะมีพริกโขลกกับกระเทียมละเอียดเลยนะคะ มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลานี่นะคะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำปลาที่เราทำเรียบร้อยแล้วมาทอดนะคะ หลังจากที่กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันค่ะ เราก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ค่ะหลังจากที่น้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาที่เราทำเสร็จไปทอดค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของปลานะคะ ที่สุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะสีเหลืองค่ะ สุกแล้วนะคะแล้วก็จะตักลงจากกระทะ นี่ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการทำน้ำราดปลานะคะ ใส่น้ำมันก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็นำพริกที่เราโขลกไว้นะคะ มาใส่ แล้วก็ ต่อไปนะคะเราก็เอาน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะเอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปนะคะ ใส่เยอะปะ เอาก่อน ก็
คนให้มันละลายนะคะ
ก็ปรุงรสนิดหน่อยด้วยน้ำปลานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ
เร็ว
คือเอามะเขือเทศนะคะ กับพริกหวานใส่ลงไปค่ะ เพื่อปรุงรสค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อเราทำน้ำราดปลาเสร็จแล้วนะคะ เราจะมานำมาราดปลาค่ะ
ระวังโอเค
นี้เราก็ได้ปลาที่ทำเสร็จแล้วนะคะ คือรูปร่างหน้าตาของอาหารของเราค่ะ